รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin ทีวี
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมดูข้อมูลแล้วเนี่ยนะครับรู้สึกสงสารนะครับสำหรับเคสนี้ น้องคนหนึ่งนะครับเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งน้องคนนี้เนี่ย อนาคตกำลังไกลมากนะครับเขาเป็นคนที่มีจิตอาสาช่วยคนนู้นตรงนี้คือช่วยสังคมมาตลอด
แต่หลายๆคนก็พูดว่าอาจจะเป็นการโชคดีของน้องก็ได้ที่น้องกลับมาแล้วก็มีชีวิตรอดกลับมาทุกวันนี้
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เราจึงเดินทางมาที่จังหวัดนนทบุรีเพื่อให้กำลังใจกับเขานะครับ ผมสังเกตนะครับว่า หลายเคสที่ผ่านมาที่เราไปช่วยเหลือเนี่ย
ครับ
กลับมาได้เพราะอะไรรู้ไหมกำลังใจความรักของครอบครัว
เพราะว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับหลายๆครอบครัวหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ
ครับ
ครอบครัวของคุณทิติมาอาศัยอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ ใช้ชีวิตเหมือนครอบครัวทั่วๆไป ตั้งใจเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีมีการศึกษา แต่แล้วความฝันต้องดับลงเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับลูกชาย
แม่มีครอบครัวอยู่สี่คนมีสี่คนคุณพ่อไป ทำงานเป็น พนักงานขับรถให้เจ้านาย แล้วลูกชายคนโตก็ ขับแท็กซี่ลูกชายคนเล็กก็เรียนหนังสืออยู่ม หกค่ะแล้วแม่ทำงานเป็นแม่บ้าน ของปั๊มค่ะแล้วพอวันนั้น ลูกชายไปทำงานไปทำงานซ่อมรถ พอเขาขึ้นสะพานแล้วเขาก็ ขึ้นมาพอจะลงสะพานมีเห็นกระบะตู้ทึบ ลงสะพานเขาก็เบียดน้องเสียงดังกรี๊ดตุ้ม ใจสลายเลยพอเห็นลูก ร้องเรียกแต่แต่โคกโคก
อุบัติเหตุวันนั้นได้เปลี่ยนชีวิตของครอบครัว น้องโคกที่กำลังจะเรียนจบ ถูกรถตู้เฉี่ยวชน เลือดคั่งในสมอง แม้ว่าการผ่าตัดจะทำให้รอดชีวิตมาได้ แต่เขาต้องกลายสภาพเป็นคนติดเตียง ทำอะไรเองไม่ได้
พอลูกประสบอุบัติเหตุก็มืดแปดด้านเลยไม่ ไม่คิดเลย จากที่เราลำบากอยู่แล้วก็ลำบากหนักเข้าไปอีก ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก ก็ ภาวนาให้น้องเขา ฟื้นกลับคืนมาให้น้องเขาเดินได้พูดคุยกับเราก็ได้แล้ว ไม่ต้องไปให้ไปเขาไปทำงานได้ก็ไม่เป็นไรให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ก็พอใจแล้วค่ะ
แม้ว่าการจะกลับมาสื่อสารหรือขยับร่างกายได้จะเป็นเพียงแค่ความหวังเล็กๆ แต่ครอบครัวของคุณทิติมาก็ไม่เคยหยุดหวังและตั้งใจดูแลลูกชายให้ดีที่สุด ซึ่งช่วงหน้าเราจะเดินทางไปให้กำลังใจและต่อยอดความหวังให้กับครอบครัวของพวกเขากันครับ วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกำลังเดินทางไปตามหาบ้านของบุคคลต้นเรื่องในตัวเมืองนนทบุรี ซึ่งสภาพจิตใจของครอบครัวนี้แตกสลายไปด้วยอุบัติเหตุที่เพิ่งเกิดขึ้นกับลูกชายเมื่อปลายปีที่แล้วทำให้ตอนนี้สมาชิกทั้งหมดอยู่กันอย่างลำบาก ไปดูกันว่าเราจะสามารถช่วยเหลือพวกเขาอย่างไรได้บ้าง
อืม ยังไง สู้ๆไหม สู้ๆไหมครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอืม
สวัสดีครับ กำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
กำลังดูแลลูกค่ะ
ดูแลลูกอ๋อ
ค่ะสวัสดีค่ะลูกขอบคุณค่ะ
คนเนี้ยที่
โอ้โห
ค่ะ
ชื่อน้องอะไรนะ
นี่
ค่ะน้องโค้ก
น้อง น้อง
โค้ก
น้องโค
น้องโค้ก
น้องโค้กนี่ดูป้ายประกาศคุณงามความดีนะ
กค่ะ ค่ะ
เรียนหนังสือก็เก่ง ทำกิจกรรมของโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
เยอะแยะมากมาย
ค่ะ
แล้วน้องเขาเกิดอุบัติเหตุนี้
โปรไฟล์ไม่ธรรมดา
ค่ะ
ตั้งแต่เดือนไหนอะ
เดือน เดือนกันยา
เขาฟังรู้เรื่องไหมแม่
ยังไม่ถึงปีนะ
รู้เรื่องใช่ไหมแต่ก็พูดไม่ได้
พูดไม่ได้ค่ะเพราะว่าเจาะคอ
เดี๋ยวเอานี่กับคุณแม่ เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันนะตรงนี้อาจจะยืนคุยกันไม่ได้นาน ตอนนี้สภาพจิตใจยังรับได้
หมดเลยค่ะจิตใจยัง ยังเลยยัง
รับได้ไหม
ยังรับไม่ได้เลย
ยัง
แล้วตำรวจก็ตาม ตามคู่กรณีก็ไม่ได้
ฮะ
กล้องจับภาพไม่ได้ ทะเบียนรถก็รถวิ่งไวไฟสะท้อน มองไม่เห็นทะเบียนรถค่ะ
มองไม่เห็นป้ายทะเบียน รถอะไรนะตอนนั้นที่มาชนน้อง
เขารถกระบะตู้ทึบค่ะ เขาเปลี่ยนเลน
ตู้ทึบ
เปลี่ยนเลนจะลงสะพาน
อ่า
น้องก็เลย เสียหลัก เสียหลักพอได้ยินเสียงดัง ปี๊ดตุบ ก็ได้ยินก็วิ่งออกไปดู แล้วทีนี้ เอ๊ะ รถคันนั้นทำไมมัน
เหมือนลูก
เหมือนทะเบียนรถของเราจังเลย คลับคล้ายคลับคลาก็บอกให้ไรเดอร์ที่ส่งอาหารอยู่ข้างเรา ยืนอยู่ข้างเรา คุณคุณข้ามถนนไปดูหน่อยค่ะ พอข้ามมาบอก ห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็รู้เลยว่าต้องเป็นลูกเราแน่ๆ ก็เรียกเลยเรียกลูกโค้ก
ช่อง
โค้ก ได้ยินเสียงแม่ไหม ได้ยินเสียงแม่ไหม
ไม่พอเราพอเราแน่ใจว่าเป็นลูกเราแล้วความรู้สึกมันตอนนั้นมันเป็นยังไง
โอ้ย หัวใจจะหยุดเต้นเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ น้องเนี่ยผมได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วนะครับเพราะว่าน้องเป็นผู้ที่มีจิตอาสาในการช่วยเหลือเอ่อประชาชนทั่วไปรถเสียยางแตกอะไรก็แล้วแต่น้องจะขับไปที่เกิดเหตุแล้วก็จะซ่อมให้โดยไม่คิดค่าบริการไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นเลยนะครับเคสเคสนี้ถือว่าเป็นเคสที่เราก็สะเทือนใจนะครับคุณแม่เองก็เสียใจ
ค่ะ ค่ะ
กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้ว จากนั้นมันมีผลกระทบอะไรกับครอบครัวเราบ้าง
ผลกระทบเยอะมากเลย จากที่เราลำบากอยู่แล้ว ก็มา ช่วยรักษามารักษาซื้อของใช้ของต่างๆมา เยอะมาก ค่าใช้จ่ายเยอะมากค่ะ
ตั้งแต่น้องเขาป่วยใช่ไหมค่าใช้
ค่ะ
แล้วตอนนี้
จ่ายมันก็มาก
คุณแม่ยังทำงานอยู่ที่ปั๊มอยู่ไหม
ทำค่ะทำทำค่ะ
ยังทำแล้วก็แล้วอ้าว แล้วพี่ชายเขา
พี่ชายเขาแต่ก่อนนี้ขับรถแท็กซี่ค่ะ พอน้องประสบอุบัติเหตุก็หยุด
หยุดขับแท็กซี่
หยุดมาดูแลน้อง
ผมถามคุณแม่นิดนึงอาการของน้องนะตอนเนี้ย มันเป็นเป็นเป็นยังไงฮะ ก็คือพูดไม่ได้
พูดไม่ได้ค่ะ
เห็นน้องๆก็เจาะคอด้วย
เจาะคอเพื่อจะดูดเสมหะออก เพื่อ
แล้วหมอเขาวินิจฉัยว่าน้องโดยมากส่วนรวมแล้วเนี่ยร่างกายหนักตรงที่ไหนมากที่สุด
สมองค่ะสมอง
สมอง
เขาผ่าตัดด้วยไหม
อืม
ผ่าตัดสมองค่ะ
อ๋อผ่าตัดสมองด้วย
ผ่าตัดสมอง
ผ่าผ่าตัดสมองเพราะ ค่ะ
ค่าใช้จ่ายนอกจากที่จะมีค่าเก็บพวกนี้แล้วมีอะไรบ้างค่าน้ำค่าไฟค่าแพมเพิร์สค่าอะไรเยอะแยะไหม
มี มี มีค่ะ
แล้วพอไหมต่อละเดือนเนี่ย
ไม่พอ ไม่พอ
ห้องก็เช่าเขา
ห้องละสองพันค่ะ
ทั้งทั้งทั้งพ่อกับแม่นี่ก็ใกล้วัยใกล้เกษียณแล้วนี่ใช่ไหม
ค่ะ คุณพ่อ คุณพ่อเจ็ดสิบเอ็ด คุณแม่อีกห้าเดือนก็หกสิบ
เราก็จะให้ทำงานต่อไหม
ให้ทำอยู่ ให้ทำอยู่ถ้าเราแข็งแรง
ให้ทำอยู่
ถ้าเราทำไหวอะนะเขาก็จ้างต่อไปเพราะเราเป็นลูกจ้างชั่วคราวใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคุณแม่วางอนาคตไว้ยังไงกับน้องตอนนี้เขา หรือว่าดูแลไปเรื่อยๆ
ดูแลไปให้เขาแข็งแรงก่อนค่ะ
คือสรุปแล้วเนี่ยครอบครัวเนี้ยอยู่กันที่กำลังใจที่มีให้กัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับทุกคนไม่ว่าจะพ่อแม่พี่ชายเอากำลังใจมาให้น้องคนเล็กหมดเลย
ค่ะ
เพื่อจะให้มันฝ่าฟันทุกวันทุกวันไปให้ได้
ค่ะ
นะครับ
ผมว่าสิ่งที่ดีๆที่น้องทำที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่าน่าจะมีปาฏิหาริย์ให้กับน้องน้องอาจจะกลับมา
ค่ะ ค่ะ
เป็นปกติแต่ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
ใช่
นะครับพยายาม
ค่ะ
ดูแลเรื่องกายภาพบำบัดนะครับ
ค่ะ
วันนี้ทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเราจะมอบทุนทรัพย์ให้กับคุณแม่น้อยกับน้องโคกนะครับ
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
พร้อมด้วยถุงยังชีพหนึ่งถุงนะครับเอาไว้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเสมอนะครับและหลายเคสที่เราไปช่วยเหลือมาอย่างน้อยคนรอบข้างที่จับมือกันที่คอยให้ความช่วยเหลือกันมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้น้องได้กลับมา
อย่างที่เขาบอกว่า ยาที่ดีที่สุดคือยาใจก็คือความรักของครอบครัวที่มอบให้กันและกันนะครับอย่าทิ้งกำลังใจอย่าทิ้งความรักผมคิดว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแน่กับครอบครัวนี้ครับ
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาหมดลงแล้วนะครับไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณท่านที่เข้ามาช่วยเหลือพวกเรา ขอบคุณมากๆเลย ก็ ภาวนาให้น้องเขา ฟื้นกลับคืนมาให้น้องเขาเดินได้พูดคุยกับเราก็ได้แล้ว
การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเราเพราะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเชื่อว่าการส่งต่อความสุขสร้างสังคมที่มีความสุข รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin ทีวี.